โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
มาติดตาม Breaking Now เวลา 16 นาฬิกากับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับกระทรวงคมนาคมนะครับเตรียมปรับค่าโดยสารแท็กซี่อีกประมาณ 8-11% ครับ กระทรวงคมนาคมนะครับให้เวลารถแท็กซี่ปรับปรุงสภาพรถให้อยู่ในสภาพที่ดีอย่างชัดเจนภายในระยะเวลา 30 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคมนี้ หากปรับปรุงได้ตามหลักเกณฑ์นะครับจะได้รับสัญลักษณ์ติดไว้ที่รถขณะที่พลอากาศเอกประจิน จั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับกล่าวว่าการปรับขึ้นค่าโดยสารแท็กซี่มิเตอร์ในครั้งนี้จะแยกเป็น 2 กลุ่มนะครับคือเรื่องค่าครองชีพค่าใช้จ่ายต่างๆของประชาชนและผู้ประกอบการจะให้ปรับขึ้นร้อยละ 8-11 ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายด้านพลังงานนะครับต้องรอให้กระทรวงพลังงานสรุปก่อนว่าจะปรับขึ้นราคาก๊าซที่ใช้กับรถแท็กซี่อย่างไรโดยคาดว่าจะสรุปได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ ผู้ประท้วงที่ฮ่องกงนะครับแห่กันพาโหลดแอปพลิเคชันแชทออฟไลน์ครับ บริษัท Open Garden ของสหรัฐอเมริกานะครับผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน FireChat ที่ใช้ส่งข้อความทางมือถือโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดเผยว่า มีคนมากถึง 100,000 คนในฮ่องกงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FireChat สำหรับสมาร์ทโฟนภายในเวลา 24 ชั่วโมงเท่านั้นทั้งยังมีคนประมาณ 33,000 คนใช้งานแอปพลิเคชันนี้พร้อมกันในช่วงระหว่างเช้าอาทิตย์ถึงเช้าวันจันทร์ตามเวลาฮ่องกงนะครับ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากผู้จัดการประท้วงฮ่องกงได้เรียกร้องให้ผู้ชุมนุมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวที่สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตหลังมีข่าวลือว่าคณะผู้บริหารฮ่องกงจะปิดเครือข่ายมือถือทั่วฮ่องกงนั่นเองครับ มาติดตาม Breaking Now อีกครั้งเวลา 17 นาฬิกาครับ